นี่คือเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ทองมีสุจิโตครับแห่งวัดบ้านแดงหม้ออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี เป็นเหรียญรุ่นแรกที่ปลุกเสกนานถึงหนึ่งไตรมาสด้วยกันคือสามเดือนเต็มๆเข้มขลัง งดงามด้วยพุทธศิลป์นะครับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นพระปิดตาปิดทวารเป็นพระปิดตา พระชุดนี้ส่วนหนึ่งจะนำไปแจกจ่ายให้กับทหารผู้รักษาชายแดนนะครับเชื่อว่าจะต้องมีพุทธคุณที่เข้มขลังและส่วนหนึ่งนั้นก็นำมาเปิดให้เช่าบูชาสำหรับผู้ที่มีศรัทธานี่คือเหรียญรุ่นแรกในรอบเก้าสิบห้าปีของท่านนะรุ่นแรกจริงๆและปลุกเสก สามเดือนเต็มในพรรษาจริงๆเสกทุกคืนนะครับเสกคาถาสามบทบทละร้อยแปดจบท่านบอกอย่างนั้นเลยนะครับจนครบสามเดือนคือเหรียญเนื้อทองแดงรุ่นแรกของท่านสวยงามมากนะครับพุทธศิลป์สวยงามงดงามและเชื่อว่ามีความเข้มขลังนะครับนี่ นี่เลยครับนี่ด้านหลัง อ่าสวยงามมากนะนี่มาให้ชมกันนะครับรุ่นแรกรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวตอนเย็นมาคุยกันในช่องนะครับ